ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ก็เราก็เข้ามาในเกม Black Clover M Rise of Wizard King สำหรับวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนนะฮะมารีวิวนะครับทีมนะฮะที่ใช้ทีมเดียวเนี่ยผ่านทั้ง ห้า ชั้นเลยนะท่านผู้ชมโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องมาเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เยอะนะฮะแต่ตัวละครครับต้องมีระดับปั้นนะฮะแล้วก็พลังในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับทีมนี้นะถ้าคุณอยากเล่นทีมเดียวแล้วผ่านทั้ง ห้า ทีมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวก่อนหน้านี้ครับว่าตัวละครครับที่ผมใช้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างครับแล้วทำยังไงถึงผ่านได้บ้างนะเทคนิคการเล่นทีมเดียวเลยผ่านแต่ละชั้นนั่นเองนะครับต่อเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โอเคครับก่อนที่จะเข้าในสู่ในเนื้อหานะฮะของการผ่านด่านเนี่ยผมขอไป Review ตัวก่อนว่าตัวไหนที่ผมใช้บ้างนะครับตัวแรกครับแอสซ่านะครับมาตัวนี้ก็พลังอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับแอสต้าครับที่ใช้มาในด่านรอบนี้นะครับซึ่งผมมีตัวอันนี้ด้วยมีการ์ดห้าดาวด้วยนะครับซึ่งถ้าใครไม่ได้การ์ดห้าดาวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะก็มาลอง Review กันเองนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมใช้การ์ดห้าดาวด้วยนะครับตัวที่สองครับจูเลียสครับพลังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับมีการห้าดาวด้วยแล้วตัวนี้ก็ห้าดาวนะครับ Magic Attack ครับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน นั่นเองนะครับในส่วนของจูเลียสเนี่ยจริงๆเนี่ยบทบาทเขาเนี่ยมีไม่ได้เยอะอะไรมากนะสำหรับการผ่านด่านนะครับหลักๆเนี่ยเราใช้มาเพื่อที่ยิงเพื่อที่จะเพิ่ม speed หรือว่า buff อะไรแบบเนี้ยมากกว่านะครับตัวที่สามนะครับในส่วนของจูเลียสนะครับตัวนี้ก็พลังไม่ได้จูเลียสทุยแวนเจนนะครับวิลเลียมนะชอบจำสลับกันแวนเจนวิลเลียมนะตัวนี้ก็พลังอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน นะครับห้าดาวตามนี้นะครับและก็ตัวสุดท้ายขาดไม่ได้เลยครับสำหรับเจ้าราชินีแม่มดนะครับพลัง ห้าหมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้ก็ปั้นมาสามดาวนะครับก็ที่เพิ่งเปิดมาได้ช่วงเช้านะครับผมเราก็จะใช้สี่ตัวนี้แหละในการที่จะไปลุยด่านกันนะครับมาเดี๋ยวไปลุยด่านกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับด่านนะในที่เจอนะครับในด่านแรกแล้วก็ไปด่านสุดท้ายนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากด่านแรกกันก่อนครับด่านแรกเนี่ยจริงๆเนี่ยมิโมซ่าเนี่ยนะครับถ้าเราไปสะกิดเขาเนี่ยมันจะทำให้มิโมซ่าเนี่ยติดในส่วนของสถานะนะครับที่จะเป็นแบบพวกคงกระพันนะฮะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับ damage นะครับแต่ส่วนตัวครับผมก็กด auto ไปเลยละกัน <laughs> auto ซะแล้วนะครับ auto ซะแล้วนะฮะโอเคมาเรากด auto ไปเลย นะครับแบบชิวๆนะชิวๆนะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ผ่านตอนที่ประมาณ turn ที่เท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะครับสำหรับการผ่านด่านนะเพราะว่าเราก็แบบ เล่นชิวๆเราไม่ได้เน้นโฟกัสนะหรือว่าเม้มปากมากนะท่านผู้ชมเรามาสายชิวนะแต่บางด่านเนี่ยมันก็กด auto ไม่ได้อย่างด่านสองเนี่ยถ้ากด auto ปุ๊บแม่งหนีกูเลย <laughs> มันหนีมุดดินไปเลยนะท่านผู้ชมอันนี้ก็เลยกด auto ไม่ได้นะครับอ่าตอนนี้เห็นเห็นไหมฮะเวลาที่เราทำ damage ใส่มิโมซ่าครับมันทำให้ติดคงกระพันนะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถตีมิโมซ่าโดนนะครับตามนี้เลยนะฮะก็ลองไปสู้จน turn ท้ายๆนะครับเราแบบยาวๆอยู่แล้วนะเพราะเรามีแม่มดนะในการที่เรามีแม่มดเนี่ยนะครับสองดาวขึ้นไปเนี่ยเราจะทำการฮิวเลือดนะครับทุกๆรอบได้นั่นเองนะครับแม่มดก็ฮิวเลือดเราได้นะครับตรงนี้นะฮะตัวนี้ตี anti magic แล้วนะครับโอเคเราตรงนี้ตีแม่มดตีมิโมซ่าอ่ามิโมซ่าจังหวะนี้แกติดไอ้ส่วนของตัวคงกระพันอีกแล้วนะครับเราก็ตีไปเรื่อยๆนะเราไม่สนใจเรามาแบบ auto เลยมาแบบ auto เลยไอ้ปาดแบบไม่ติด <laughs> จังหวะนี้ auto แบบปาดแบบไม่ติดด้วย โอเคครับท่านผู้ชมต่อมาเลยครับจังหวะนี้นะครับมาท่าสองครับมาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจังหวะนี้เราไม่รีบเราไม่รีบเราแบบใส่ไม่รีบแต่ก็ไม่ได้นานมากท่านผู้ชมไม่ได้นานมากเราเอาใส่ auto นะ <laughs> เน้นดวงแบบไม่รีบเราไม่รีบบึ้มมาจังหวะนี้มิโมซ่าเริ่มแล้วนะน้องหญิงกูเริ่มบ่อแล้วจังหวะนี้ turn ในท้ายนะผู้ชมพอ turn ในท้ายเนี่ยนะฮะตั้งแต่ turn ที่สามสิบกว่าๆไปเป็นต้นไปเนี่ยนะครับมิโมซ่ามันจะเริ่มแบบรับ damage แรงขึ้นเออโอเคหาจังหวะนี้ไม่รีบไม่รีบ <laughs> ไม่รีบนะผู้ชมไม่รีบตอนนี้ turn ที่สามสิบเจ็ดแล้วนะครับตอนนี้ auto มายังมีคงกระพันอยู่นะท่านผู้ชมอ่ะตีมาไม่โดนด้วยท่านผู้ชม <laughs> ตีไม่โดนด้วยจังหวะนี้อ่ะดอกนี้นะครับแล้วมิโมซ่าชุบชีวิตอ่าชุบกลับมาแล้วนะครับตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆเออแอตตายังยืนได้อยู่แบบแบบท่าสองมาจังหวะนี้แบบท่าสองมาจังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมมาแล้วปื้มมาโอ้มิโมซ่าอ่ะฮิวขึ้นมาตอนนี้ turn ที่สี่สิบหกแล้วท่านผู้ชมแล้วก็ปั่นมาจังหวะนี้โอ้ยหนึ่งหมื่น damage นะครับตอนนี้ติดคงกระพันไปแล้วสี่สิบแปดท่านผู้ชมนี่สี่สิบเก้าแล้วผ่านไปประมาณสองนาที <laughs> โอเคปาดมาจังหวะนี้ป้ามโอ้ติดคงกระพันอีกโอ้โคตรซวยเลยจังหวะนี้ปาดติดคงกระพันนะครับมิโมซ่าก็เอาเราไม่ตายนะเนื่องจากว่าเรามีแม่มดฮิวเรื่อยๆนะท่านผู้ชมถึง turn แม่มดทีมันก็จะฮิวที turn แม่มดทีก็ฮิวทีอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมอ่าตีมาจังหวะนี้แต่ถ้าเล่นทีมแบบ buff damage อะไรอย่างเงี้ยก็เอาน่าน่าจะเอามิโมซ่าลงแหละเล่นพวกไลองไลอาอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามาแบบ challenge ไง ทีมเดียวผ่านทั้งห้าชั้นไงท่านผู้ชมเราก็เลยไม่ได้เล่นไลอานะแต่ถ้าไม่เล่นไลอาเนี่ยก็น่าจะผ่านได้ง่ายแหละนะครับ buff buff รัวๆแล้วก็ปาดทีเดียวมิโมซ่าก็หายเลยนะครับตรงนี้ฮะอ่ะตีไปใน turn ที่หกสิบสี่แล้วนะครับเลือดเรายังเยอะอยู่ <laughs> เลือดเรายังเยอะอยู่ท่านผู้ชมเยอะแบบเบิ่มๆไอมิโมซ่าคงกระพันอีกแล้วอ่ะมาแล้วมิโมซ่ารอบนี้ ultimate skill มาบึ้มมาโอเคจังหวะนี้ติดคงกระพันอีกแล้วโอ้โหไปยาวๆ auto แบบยาวๆอ่ะผ่านไป turn ที่เจ็ดสิบสองแล้วนะท่านผู้ชม รอบ turn ที่เจ็ดสิบสองแล้วนะครับสำหรับรอบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับโอเคติดคงกระพันรัวๆอ่ะอ่ะเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดโอ้ยมันจะขึ้นแปดสิบแล้ววะ <laughs> ยาวขึ้นแปดสิบแล้วจะขึ้นแปดสิบแล้วป่ะแบบรอบแรกได้ปาดแบบปั๊มเอา ปาดติดนะแต่ว่าไม่ได้มี passive นะครับผม anti magic นะฮะถ้าปาดติดเมื่อกี้ anti magic ก็น่าจะตายแล้วนะครับโอ้โหแปดสิบสองบึ้มมาจังหวะนี้เป็นสองบึ้มมา มิโมซ่าแบบยืนทั้งวัน น้องหญิงกูยืนทั้งวันเลยจังหวะนี้เอาติดคงกระพันไปทำ damage ให้แล้วติดคงกระพันมาดูว่าจะผ่านด่านไหนนะน่าจะขึ้นร้อยว่ะท่านผู้ชมนานน่าจะไปอีกทีหนึ่งน่าจะร้อยนะอ่ะตีมากูอยู่ได้ทั้งวันนะอ่ะดิ ดูได้ทั้งวันเนี่ยตีคงกระพันเนี่ยเก้าสิบแล้วท่านผู้ชมถึงเก้าสิบแล้วรอบนี้ปาดจังหวะนี้เออผ่านทั้งวันน่ะกู auto ทั้งวันน่ะ <laughs> auto ทั้งวันนี่ไง auto ทั้งวันนะท่านผู้ชมปื้มมาโอเคจังหวะนี้บัฟมาหนึ่งทีอ่ะวืบมาโอเคจังหวะนี้จริงๆเนี่ยจริงๆเนี่ยเราใช้วิธีเนี้ยเนี่ยเราใช้ตอนเนี้ยเนี่ยเราเลิก auto นะ <laughs> เราเลิก auto ก็ได้นะจริงๆอ่ะ auto ไปก่อนตีมาเออฟึบมาตีมาหนึ่งทีหนึ่งร้อยแล้วนะท่านผู้ชม turn นี้หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนะครับโอ้ปึ๊บมาโอเค แตกไปแล้วนะครับตรงนี้มิโมซ่าก็โห หลังๆเนี่ย damage มันจะเริ่มแรงๆนะ damage มันจะเริ่มแรงๆนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาโอ้ยังยืนอยู่ได้นะผู้ชมยืนอยู่ได้ไปยาวๆไปยาวๆนี่ตายไปอีกแล้วโอ้โหรอบนี้ <laughs> auto แบบยืนทั้งวันตีมาเฮ้ยน้องหญิงกูจะตายแล้วโอ้โหคงกระพันอีกแล้วน้องหญิงอย่ามึงกูอย่ามึงฮิวดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหคงกระพันอีกแล้วเอา buff มาหนึ่งทีอ่ะถึงเธอแล้วตรงนี้จิ้วมาหนึ่งโอ้แม่มดมึงตีแบบ damage เบาเบา <laughs> โอ้ยจะตายแล้วน้องหญิงจะตายแล้วเพิ่มเวลามาหนึ่งทีเอา บอกแล้วตรงนี้ turn นี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ด turn นี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปั่นมาสามหมื่นแปด turn นี้บึ้มมาท่าสองอ่ะแล้วก็บั้มมาจังหวะนี้โอ้โหแล้วก็โดน debuff แบบเน้นๆนะครับน้องหญิงจะตายแล้วแล้วก็จูเลียสได้เม skill มาบั้มโอ้โห ยังไม่ตายโอ้โหน้องหญิงยังยังยังรอดได้แต่ว่าฮิวเบาลงเลยนะเนื่องจากว่ามัน turn ในท้ายแล้วแล้วป่าดมาจังหวะนี้โอ้โหเกือบแตกแล้วติดคงกระพันเอาละครับจังหวะนี้ <laughs> มายาวๆแบบ content มามาเขาเรียกว่าอะไรนะมาชั้นแรกกูก็กินเวลาซะเยอะแล้ว <laughs> เจอประสบการณ์ auto มาเรียบร้อยแตกไปเลยน้องหญิง <laughs> ห้าสามดาวนะครับรอดชีวิตทุกคนนะฮะตามนี้นะครับก็ นะครับดาม damage ไปได้โอ้โหหนึ่งล้านสามนะครับแล้วก็แอสตาหกแสนสองนะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับด่านที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็จบไปเรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวเราไปต่อที่ด่านสองนะครับสำหรับด่านสองเนี่ยเรา auto ไม่ได้นะครับด่านหนึ่งเนี่ย auto เอาฮาได้นะเพราะว่ามันแบบ มันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ผ่านอะตีไปเรื่อยเดี๋ยวน้องหญิงก็ทนไม่ไหวนะน้อง น้องหญิงก็ทนไม่ไหวนะอ่าโอเคทีมเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะแล้วก็รอบนี้นะฮะก็จะเป็นอ่าเราจะกดมือนะครับตอนท้ายนะด่านสองไม่น่ายากนะท่านผู้ชมกดมือตอนท้ายแล้วก็โถม damage ไปนะตรงนี้เราก็ปล่อยไปเลยมึงจะมุดหนีอะไรเรื่องของมึงนะมุดหนีไปเลยนะผู้ชมนี่มุดไปเลยอ่ามุดไปเลยนะตรงนี้อ่ามุดไปตีธรรมดาไปนะครับเก็บ skill ไว้ใน turn สุดท้ายนะครับ turn ในท้ายเก็บ skill ไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ตีธรรมดาไปนะครับอ่าตีไปเรื่อยๆนะตีไปเรื่อยๆนะสำหรับด่านสองเนี่ยมีมีแค่นี้แหละนะครับแล้วเดี๋ยวไปรอถม damage ช่วงอ่า turn ที่อ่า wave ที่สามนะ ถึง wave สามเนี่ยแล้วเดี๋ยวค่อยไปถม damage ตอน wave สามนะครับตัวนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะท่านผู้ชมตีไปเรื่อยๆนะด่านหนึ่งนะมันจะเสียเวลามันนี้แหละอ่ามึงรีบๆหลบหนีไปสักทีดิเอ้ยตุนเออรีบหลบหนีไปทีดิว่าเพื่อนนะยืนยืนอยู่อะไรตั้งนานนะรีบหลบหนีไปแล้วเออหลบหนีได้แล้วอ่ะดอกนี้ แอสตาโดนตีมาเอาตีเข้าไปอ่ะเออเรียบร้อยอ่ะอ่ะจังหวะนี้ปึ๊บมาอ่ะ turn นี้อ่ะไปตีธรรมดาไปนะครับมึงรีบๆมุดได้แล้วเพื่อนมึงมุดได้แล้วเออมึงพร้อมหนีมึงหนีไปเลยเพื่อน <laughs> เสียเวลากู <laughs> เสียเวลาเออโอเค มาครับ phase สองนะฮะมึงมุดหนีไปเลยเพื่อนมึงมุดหนีไปเลยแต่ว่า phase สามเราห้ามให้มุดหนีนะถ้ามันถ้าบอสมันมุดหนีได้เนี่ยคือเราแพ้เลยนะครับก็จะไม่จบด่านเพราะเราฆ่ามันไม่ได้อ่ะไปเลยเพื่อนรีบๆไปเลยตีซ้ำๆไปอ่ะตีซ้ำๆไป เดี๋ยวค่อยไป boost damage wave สามนะท่านผู้ชม boost damage รัวๆเน้นๆอ่ะ จังหวะนี้ทุบมาโอเคทุบมาแล้วจังหวะนี้แวนเจนอ่ะตีไปนะครับตีไปแวนเจนเก็บ skill ไปนะครับตีไปเออโอ้โห มึงมามุดอะไรตัวที่กูตีจะตายวะเนี่ยเพื่อนเออมึงตายเลย <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับผมมาสองตัวสุดท้ายมุดอะไรตัวที่กูจะตีตายวะเนี่ยเพื่อนอ่ะ แอสตาตีนะครับตีไปเลยอ่ะตีไปจังหวะนี้ตีไป อ่ะ มึงมุดสักทีดิเฮ้ยเออตัวเนี้ยมุดแล้วมุดได้แล้วเออมุดได้แล้วเดี๋ยวเขาไปถม damage ว่าเน่ด่านสองเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปถม damage เออมุดไปเลยเออมึงอีกตัวนึงอ่ะมึงมุดมุดตามเพื่อนไปดิเฮ้ยเออมุดไปเลยเพื่อน มึงไม่ต้องสู้กูมุดไปเลยเพื่อน <laughs> โอเค มุดไปท่านผู้ชม ตีนะครับตีอ่ะโอเคพร้อมพร้อมหนีนะครับเรียบร้อยนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาติ้วเอาแตกด้วยเรียบร้อยเลยโอเคครับ wave สามนะฮะถึงเวลาแล้วนะครับผมตรงนี้ นะเราก็ boost เลยนะท่านผู้ชมอ่า boost นะครับท่าสอง boost ไปเลยแวนแจน boost ท่าสองไปเลยนะครับแล้วก็จูเลียสนะครับผม ultimate skill ยัดไปจังหวะนี้ครับโถม damage ป้ามแสนสี่นะครับ ultimate skill แล้ว แล้วก็แอสตานะครับปั่นท่าสองก่อนท่านผู้ชมโอเคปั่นท่าสองก่อนนะครับเพื่อเพื่ออ่าเพื่อที่จะได้ damage นะครับเพิ่ม damage ของแอสตานะเพราะว่ามันจะมี def ด้วยนะครับรอบนี้ครับในตัวของแม่มดนะฮะ ultimate skill ไปเลยนะครับให้ติดสถานะ anti-magic นะครับแล้วเดี๋ยว turn ต่อไปเราจะปาดทิ้งแล้วนะครับก่อนหนีนะรอบนี้เราจะพิชิตนะครับจริงๆวันจันทร์เนี่ยนะครับใช้ท่าประสานก็ได้นะครับนะใช้ท่าประสานเลยนะครับประสานไปเลยทุบมาป้ามโอจะตายห่าแล้ว <laughs> แค่ประสานก็จะตายห่าเลยนะครับคือแวนจันเนี่ย boost speed turn แรกนะครับ boost speed กับ boost damage turn แรกแล้วแอสตาเนี่ยจะได้เปิดก่อนแม่มดนะพอเปิดก่อนแม่มดเสร็จปุ๊บก็อ่าตามนี้เลยจะประสานก็ได้นะถ้าเรามั่นใจ damage นะครับหรือว่าถ้าเราไม่มั่นใจ damage นะครับก็ตีธรรมดาไปก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราประสานแล้วเนี่ยแล้วแอสตามันตีแรงเนี่ยนะครับมันจะดูดเลือดเต็มนะครับแล้ว anti-magic เราจะหายนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเรามั่นใจอยู่แล้วนะครับว่าประสานเราแรงนะครับเราก็ใช้ปาดเลยปิดเกมนะครับต่อให้เราปิดเกมไม่ตายนะครับเราก็จะมีจูเลียสต่อนะเออจิวจิวไปอ่าเรียบร้อยนะครับเนี่ย stat ประมาณนี้นะครับจูเลียส stat ประมาณนี้แอสตา stat ประมาณนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับ โอเคครับต่อมาในด่านที่สามนะท่านผู้ชมด่านที่สามนะเดี๋ยวไปดูกันนะทีมเดิมเลยนะครับ เราจะใช้ทีมเดิมนะครับด่านสามนะครับก็จะเป็นด่านที่ถ้าจังหวะเนี่ยค่อนข้างง่ายสุดแล้วนะสำหรับด่านนี้นะครับมันค่อนข้างง่ายสุดแล้วนะครับเพราะว่ามันก็แค่ปาดให้ตายพร้อมกันนะท่านผู้ชมคือจริงๆถ้าท่านผู้ชมเบื่ออะไรเนี่ยนะครับกด auto ไปก็ได้นะครับแต่ถ้าเล่นมือก็หาจังหวะปาดให้ให้มันตายพร้อมกันนะครับแค่นั้นเลยนะโอเคครับตอนนี้แอสตาครับก็ใช้ท่าสองไปนะครับอ่าจูเลียสมาครับจังหวะนี้ใช้ท่าสองนะครับ skill หมู่ damage หมู่อ่า damage หมู่นะครับตัดเลือดไปอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวแอสตาเนี่ยนะครับตีไปนะครับรอบนี้ เมื่อกี้ได้โจมตีจากตัวของแวนอ่าแวนเจนนะครับวิลเลียมนะโอเคแม่มดครับ ultimate skill มาจังหวะนี้โป้งโอเคแล้วเดี๋ยวปั่นเลยนะครับรอบนี้ก็เตรียมปั่นเลยนะครับฟานงฟาน่าก็น่าจะไม่ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับอ่ะแล้วก็จูเลียสนะครับตรงนี้อ่าตัวละครในนี้มันเลือดเยอะสุดใช่ไหมตัดเลือดสักหน่อยอ่าตัดเลือดสักหน่อยตัดเลือดสักหน่อยโอ้โหเกือบตาย <laughs> เกือบตายนะผู้ชมโอ้โห โอเคดีนะไม่ตายอ่ะตีไปหนึ่งทีอ่ะแล้วก็แอสตานะครับปั่นท่าสองเลยนะครับเกมนี้ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคปิดเกมไปเลยนะครับตรงนี้ก็ ด่านนี้มันง่ายนะครับด่านสามถงภาพลวงตาเนี่ยมันง่ายนะครับก็แค่ปาด ulti อ่ะแล้วก็ปาดท่าสองจบเลยนะครับถ้าแอสตาของมีประมาณนี้เนี่ยก็น่าจะปาดตายสบายๆอยู่แล้วนะครับต่อมาครับในส่วนของด่านที่สี่นะครับด่านที่สี่นะฮะก็จะเป็นด่านยามินะครับด่านนี้ก็เป็นหนึ่งด่านที่ค่อนข้างแรงนะครับผมก็เราก็ใส่ทีมเดิมเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับผมมาสำหรับทีมเดิมของเรานะครับเทคนิคการเล่นทีมนี้นะครับก็ เดี๋ยวนะวันเจนมา โอเครอบนี้นะครับ มาเดี๋ยวดูวิธีการเล่นนะครับปาดก่อนเปิดหนึ่งทีนะครับยามิครับท่าสองของแวนเจนเนี่ย buff ให้แอสตาก่อนนะครับเพื่อที่ให้แอสตาเนี่ยปั่นได้นั่นเองนะครับมาจูเลียก็จริงๆจูเลียด่านเนี่ยมันไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีบทบาทนะก็ตีไปทำช่วยทำ damage ไปในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้มากนะครับแล้วก็ท่าสองแอสตาไปเลยครับเพื่อที่จะเพิ่ม defense ให้กับทีมอ่าเพิ่ม defense ให้กับทีมเสร็จเรียบร้อยนะครับโดนปาดแตกมาโอเค นะครับจูเลียแตกไปแล้วแม่มดนะครับ ultimate skill นะครับตรงนี้ใช้เลยนะท่านผู้ชมอ่าใช้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้าสู่สถานะ anti-magic นะครับแล้วก็ ulti ปาดเลยนะท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะ boost ท่าสองให้แอสตาก่อนนะครับ boost สักหนึ่งครั้งอ่า boost สักหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ ultimate skill ครับมาจังหวะนี้ยามิมาโฮยามิมาทุยเรียบร้อยแตกเลยมึงปาดดอกเดียวปาดแตก <laughs> โอเคยามิมาเฮมันมาทุยเรียบร้อยครับปาดหนึ่งล้านนะครับแล้วก็ได้สามดาวด้วยนะครับเพราะว่าผ่านด้วยจอมเวทคา supporter เออเรามี supporter ด้วยนะครับสำหรับด่านสี่ก็ผ่านไม่ได้ยากมากนะครับแม่มดก็พลังประมาณ ห้าหมื่น เออปั้นปั้นมาประมาณ ห้าหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับก็ยืนได้นะครับพยายามใส่ของให้แม่มดไม่ตายนะครับถ้าแม่มดไม่ตายเนี่ยก็จะสบายนะครับเพราะว่าแม่มดจะได้ใช้ Ultimate Skill เพื่อให้ให้เตะ Anti Magic ได้นะครับโอเคครับต่อมาด่านสุดท้ายนะครับด่านห้านะครับท่านผู้ชมด่านห้าก็เจอจริงๆด่านนี้จะใช้พวกแบบไลอา comp เก่าๆอะไรก็ได้ครับง่ายๆนะครับแต่ว่ารอบนี้นะฮะเดี๋ยวผมเอาแอสตาเลยนะครับ โอเคครับสำหรับด่านที่ ห้า ตรงนี้นะครับผมเทคนิคมีง่ายๆนิดเดียวนะครับ เห็นน้ำแข็งลอยไหมฮะ ถ้าเราเอาน้ำแข็งลอยตายเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถอ่ามีคงกระพันให้กับทีมได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเวลามัน cooldown เนี่ยมันก็จะใช้ ulti ใส่เราไม่ตายนั่นเองนะครับ โอเคครับ buff ท่าสองก่อนเลยฮะแอสตาครับเหมือนเดิม <coughs> รอบนี้เริ่มเขาดาวแล้วนะครับ เราปั่นเลยนะครับ ตอนนี้เพิ่ม defense นะครับให้กับแอสตาก่อน damage จะได้แรงๆนะครับ ตอนที่แม่มดเนี่ย ulti นะครับ แล้วก็แม่มดครับ จังหวะนี้ ultimate skill มาเลยนะครับ ultimate skill เลยแค่นี้เลยนะครับ เหมือนเดิมเลยง่ายๆนะครับ ด่าน ห้า กับด่าน สี่เนี่ยมีอะไรไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็จูเลียสครับมาจังหวะนี้นะครับผมก็ใช้นะครับท่า ultimate skill ครับเพิ่มตาย หนึ่ง ตัวนะครับทำให้ติดคงกระพันนะท่านผู้ชม แล้วก็ท่า สอง บึ้มมา โอเค จังหวะนี้นะครับ แต่แอสตาเนี่ยซวยตรงที่โดน burn เอส พี นะครับ เพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยมันตีแอสตาเรานะครับแอสตาเราก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ใช้ตัวของ Ultimate Skill นะครับ เราก็ตัดสินใจครับ ให้ตัวของวิลเลียมเนี่ยใช้ skill ประสานนะครับ ใส่เจ้าตัวบอสเลยนะครับ ผมน่าจะตายอยู่นะครับสำหรับ damage skill ประสานนะครับ อ่ะทุบมาปั้มแตกเลยเรียบร้อย เจ็ดแสน damage นะครับผมดอกนี้นะฮะ ถ้าในกรณีที่ยังไม่อยากเสียเวลานะ แล้วถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมัน burn เอส พี นะ เพราะว่าโดนไอ้น้ำแข็งลอยเนี่ยมันตีเรานะครับ และ เอส พี มันไม่เหลือนะครับ เราก็ใช้ skill ประสานนะครับ ปาดแตกไปให้เลยนะ เพราะว่าจริงๆบอสตัวเนี้ยเลือดมันค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับ ไม่ได้แรงอ่าไม่ได้เลือดเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ damage ประมาณ ห้าหก แสนเนี่ยก็น่าจะตายแล้วนะครับสำหรับแอสตาครับก็ทำ damage ไปทั้งหมดอ่าเจ็ดแสนแปดเรียบร้อยสำหรับด่าน ห้า นะครับ ได้ สาม ดาวเต็มๆเลยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆครับที่ผ่านชั้นนะครับ หอคอยนะ ห้า ชั้นนะครับ ครบแล้วนะครับ แล้วก็เล่นทีมตามผมเนี่ยรับรองนะฮะได้ สาม ดาวเน้นๆเลยนะครับ ห้า ชั้นนะครับ แล้วก็รอรับของรางวัลแบบเบิ่มๆกันไปได้เลยนะสำหรับหินรีออฟนะครับ แล้วก็ประดับ สอง ชิ้นนั่นเองนะครับผมตามนี้เลย โอเคครับสำหรับใครที่ชอบลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในเกม Black Clover M พรุ่งนี้ครับผมจะมีการแข่งขันด้วยนะครับผมก็ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ เจอนะบอยเกมแรกเลยน่าจะเจ๊ง <laughs> เอาฮาเอาฮานะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ